อันนี้คือปุ๋ยขี้ไก่ อันนี้คือเปลือกปู เพิ่มแคลเซียม เปลือกไข่ กากกาแฟนะคะทุกคน ขาว ขั้นตอนเช็คความชื้น ถ้ากำแล้ว น้ำไม่หยดออกง่ามมือ แล้วคลายจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ แสดงว่าความชื้นใช้ได้นะคะ โอเค สูตรนี้ใช้อัตราส่วนถังสีแบบนี้นะคะ จะเต็มกระบะปูน ขนาดมาตรฐานพอดี แล้วก็ใช้น้ำในการผสมฝักบัวอันนี้ 10 ลิตร 10 ลิตรนะคะ ประมาณ 4 ฝักบัวค่ะ เดี๋ยวก็ทำการคลุมผ้าไว้นะคะ หมักไว้แบบนี้ 1 เดือนเป็นอย่างน้อยนะคะ ถึงจะใช้ได้ ถ้าจะให้ดีก็ 2 เดือนไปเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันดูกันว่าปุ๋ยหมักสูตรนี้ของเราจะเป็นยังไงใช้ดีไหมนะคะ